สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่100สิ่งที่ผมอยากทำก่อนตาย ผมไอครับ คือผมต้อง เกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าผมอะมี100สิ่งที่ผมอยากทำก่อนตายไว้ตอนนี้ list อยู่น่าจะประมาณสัก30กว่าอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้จะมาอัปเดตว่า มีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้าง แล้วก็มีอะไรที่ ผมทำสำเร็จไปแล้วบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าผมอยากทำอะไร แต่ว่า ผมลืมไป วันนี้ผมก็เลยจะมาแอดเพิ่มไปว่า อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะทำก่อนตายก็คือผมอยาก จะบริจาคร่างกายครับ แล้วก็เมื่อกลับไปไทยแล้วก็เมื่อพร้อมเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมต้องคุยกับประกันก่อนว่า ร่างกายผมถ้าเกิดผมตายเนี่ยผมสามารถบริจาคได้ไหม แต่ว่าผมอยากบริจาคร่างกายไว้ เพื่อสำหรับ การศึกษาของนักศึกษาแพทย์ต่างๆเนาะ เมื่อผมตายไปแล้ว ก็คิดว่า เมื่อกลับไปถึงไทยคุยกับประกันเรียบร้อยก็คง อยากจะให้แฟนพาไป บริจาคร่างกาย แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมาถ่ายคลิปให้ดูกัน ถ้าเกิดว่า มีใครสนใจว่า วิธีการทำเป็นยังไง มีที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายคลิปกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมอยากทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่า มันไม่ประสบความสำเร็จสักทีนั่นก็คือ ผมอยากถูกหวยครับ รางวัลอะไรก็ได้ เคยซื้อมาแบบเป็น 10-20 ครั้งแล้วแต่ไม่เคยถูก แต่ เมื่องวดที่แล้วงวดที่วันที่ 16 นึกครึ้มอะไรกันขึ้นมาก็ไม่รู้ อยู่ๆก็รู้สึกว่า อยากซื้อหวยว่ะ ก็เลยสมัครไปที่ สลาก plus หรือ ลอตเตอรี่ plus ผมจำชื่อแอปเขาไม่ได้นะ ผมก็สมัครไปบนเว็บ แล้วก็ ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรดี ผมก็เลยลองใช้ chatgpt บอกว่า chatgpt สุ่มเลขให้หน่อย ผมส่งไปว่า สุ่มเลข6ตัว ขอเลข6ตัว มันก็บอกเลขมา ผมก็เลยไปซื้อตาม สรุปว่า ในแอปอะในเว็บของสลากพลัสอะมันมีเลขนี้อยู่ ผมก็เลยซื้อไป2ใบ ตอนนั้นผมยังเล่นแอปไม่เป็นเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันมีสามารถซื้อใบเดียวได้ แต่ผมเห็นว่า มันมี2ใบ ผมก็เลยซื้อไป2ใบ หลังจากนั้นผมก็ อยากให้มันลงท้ายด้วยอะไรที่มันเกี่ยวกับเรา เช่นอายุวันเดือนปีเกิดเนี่ย ผมก็ลองพยายามสุ่มดูเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ผมว่าผมซื้อไปทั้งหมด6ใบ 8 ใบ เป็น 2 ใบที่ให้มันสุ่มให้ด้วยตัวเองก็คือ สุ่มแบบ ไม่มีหลักเกณฑ์อะไรเลยแค่บอกว่าให้มันสุ่มเลข 6 ตัว 2 ใบ แล้วหลังจากนั้นก็เป็น ที่เกี่ยวกับอายุเราเอง หรือว่าวันเดือนปีเกิดอีก 6 ใบ สรุป เมื่อวานครับ ผมถูกหวย 2 ใบ เลขท้าย 2 ตัว 2 ใบ จากเลขที่ ChatGPT ส่งขึ้นมา ChatGPT แม่งแม่นมากเลย พี่เขาให้แม่น ก็จริงๆก็อยากจะลองสุ่มอีก ผมได้มา 4,000 บาท จริงๆผมก็อยากจะสุ่มซื้ออีกสัก 4,000 แหละ ผมอยากจะเอาไปต่อยอด แต่ว่าด้วยความที่ผมเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ผมก็เลยใช้แอปธนาคารไม่ได้ ผมก็ ไม่สามารถสแกนจ่ายเงินได้ก็ น่าเสียดายไป แล้วก็ ถือว่า ผมประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเรื่องว่า อยากจะถูกหวยในชีวิตสักครั้งหนึ่งก็ถูกแล้ว ก็สามารถติ๊กได้แล้วว่า ถูกแล้ววุ้ย สำเร็จไปอีกหนึ่งอย่าง โปรเจกต์ต่อไปครับ ที่อเมริกาเนี่ยมันมี Powerball ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองให้ ChatGPT เนี่ย สุ่ม Powerball ตอนนี้ผมน่าจะเหลือประมาณ 4 เดือนที่จะ ครบกำหนดฝึกงานที่นี่ 1 ปีใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปแคลิฟอร์เนียกัน แล้วก็จะให้ลองใช้ ChatGPT เนี่ย สุ่มเลข Powerball ดู แต่ต้องไปหาวิธีตะล่อมมัน สำหรับวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้สั้นๆครับผม ไว้เจอกันโอกาสหน้า ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ